ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่23ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก819285ครับเลขล่างก็ออก92เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานโอ้เสียดายพี่น้อง นี่ครับ วันจันทร์ที่23ธันวาคม2567ลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งโลด4กับ9 4กับ9กับมาเก่าเนาะพี่น้องเนาะมาเบิดทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องนี่3ตัวนะพี่น้องเนาะ285นะครับ แต่ว่าจับคู่ หลุดได้พี่น้องเนาะ ครับมี95 93 98ออก92 85นะครับ แต่ว่าชุดวินพี่น้องเลข4ตัวมาเบิด3ตัวเลยพี่น้อง ครับแต่ว่า92เพิ่นบ่ได้จับให้เพิ่นว่าออกแล้วว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า เอามื้อนี้ก็พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับเซียนหนองหานนะครับ เอาไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองหาน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง4 กับ 9ตัวเก่าพี่น้อง ครับ ครับชุดวินพี่น้อง 0 2 8 3นะครับ ครับพี่น้องก็ลองจับวินกันนะพี่น้องเด้อ ครับเด่น40 42 48นะครับตัวเด่นนะพี่น้อง ลอง 93 94 90นะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง 248 238ครับกันเบิ้ลพี่น้อง กันไว้นำพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เนาะพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเนาะอย่าลืมวินชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับเซียนหนองหานพี่น้อง ลาวพัฒนา 25 ธันวาคม 2567 2 ตัววิ่งลูด 4 กับ 9 วิน 2 0 2 8 3 เด่น 40 42 48 รอง 93 94 90 พี่น้องกันเบิ้ล 44 ก็มี 43 248 238เลข3ตัวพี่น้อง เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะตามนี้นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม